นายกสมาคมฟุตบอลไทยจัดให้อัดฉีดช้างศึก สี่ ล้านบาทหากชนะ เกาหลีใต้ มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศอัดฉีด สี่ ล้านบาทหากทีมชาติไทยบุกชนะเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบสองช่วงเย็นวันนี้หรือหากเสมอก็จะให้ หนึ่ง ล้านบาทอัดฉีดกันแบบจัดเต็มจริงๆสำหรับมาดามใจปล้ำท่านนี้ โดยคุณนวลพรรณ ล่ำซำยอมรับว่าการเจอกับทัพโสมขาวนั้นเป็นเกมที่ยากมากเพราะช้างศึกเป็นรองทุกอย่างแต่ยังเชื่อมั่นในผู้เล่นทุกคนและเชื่อว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมนี้ประกอบด้วยปฏิวัติคำไหมนิโคลัสมิเกลสัน พรรษาเหมวิบูลย์ สุพรรณทองสง ธีราทรบุญมาทัน เจริญศักดิ์วงกร วีระเทพป้อมพันธ์ ชนาธิปสงกระสิน พีรดลฉ่ำรัศมี สุภโชคสารชาติ สุภชัย ใจเด็ด ทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่สามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐ ทีวี